第一航空戦隊の正規空母、加賀だ。戦艦として設計され建造されたが、正規空母に生まれ変わったのも運命だろう。敵か。言わずとも撃滅するだけだが、これは私の趣味ではなく義務だ。わかったか？
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับกลับสู่เกม Azur Lane กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ship Spotlight ประจำคลิปนี้เลยก็คือ ผู้ปลดปล่อยปีกแห่งสวรรค์ เรือบรรทุกเครื่องบิน IJN Kaga หรือคางะนั่นเองนะครับ นางเนี่ยเป็นเรืออีกหนึ่งลำนะครับที่อยู่ในเกมเนี่ยคู่กับ IJN อาคากิมาตั้งแต่ตัวเกมเนี่ยเปิดใหม่ๆเลยนะครับสำหรับใครท่านผู้การท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูรีวิวอาคากิก็สามารถกดมุมขวาบนได้เลยนะครับ ก็นางเนี่ยเป็นเรือระดับ super rare นะครับที่ผู้การหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนเนี่ยไล่ตามหานางเนี่ยตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ ๆ เลยเหมือนอาคากิได้เลย วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าประวัติของนางสักหน่อยละกันนะครับเพื่อให้ผู้การหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ได้รู้จักนางนะครับได้รู้จักนางมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อาจจะรักเรือลำนี้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็อย่ารอช้าครับผมไปรับชมกันได้เลยฮะ
私は征服者だ。誰に対しても。
สำหรับข้อมูลประวัติศาสตร์ของ IJN Kaga ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทางหมอไมล์หรือ Miles จากช่อง Miles Dog ด้วยนะครับ ที่เรียบเรียงข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรือลำนี้มาให้ผมก็ขอขอบคุณหมอไมล์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ผู้ปลดปล่อยปีกแห่งสวรรค์เรือบรรทุกเครื่องบิน IJN Kaga ต่อที่อู่ต่อเรืออุตสาหกรรมหนักคาวาซากิในประเทศญี่ปุ่นนะครับเริ่มวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1920 และปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1921 รวมเวลาสร้างทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มจนจบเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับประมาณนั้นนะเรือบรรทุกเครื่องบิน Kaga เพียงลำเดียวนะครับที่ถูกสร้างในคลาสนี้เหมือนกับอาคากิเลย แรกเริ่มเดิมที Kaga ถูกวางแผนให้สร้างเป็นเรือประจันบานลำที่ 2 ในคลาสของโทสะตามโปรเจกต์การป้องกันการลุกรานของชาติตะวันตก โดยภายใต้โปรเจกต์นี้มีการวางแผนให้สร้างเรือประจันบานทั้งหมด 8 ลำ ประกอบด้วยคลาสที่ 1 เรือประจันบานคลาสโทสะประกอบด้วยโทสะและ Kaga 2 เรือประจันบานคลาสฟุโซประกอบด้วยฟุโซและยามาชิโร่ 3 เรือประจันบานคลาสอิเซะประกอบด้วยอิเซะและเฮียวงะ 4 เรือประจันบานคลาสนางาโตะ ประกอบด้วยนางาโตะและมุตสึนะครับ โดยคำว่า Kaga หรือคางะเนี่ยมีความหมายว่าความสุขที่เพิ่มพูน ตั้งชื่อตามจังหวัดโบราณคากะและภูเขาที่ชื่อว่าคากะที่ตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ การก่อสร้างของ Kaga เริ่มต้นเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1920 การก่อสร้าง Kaga ต้องหยุดชะงักลงเช่นเดียวกับเรือคลาสอามากิ เมื่อญี่ปุ่นได้เข้าร่วมลงนามสนธิสัญญานาวีวอชิงตันเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1922 โดยร่วมลงนาม 5 ประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และสุดท้ายอิตาลี ส่วนที่สัญญาดังกล่าวได้กำหนดข้อจำกัดในการสร้างเรือประจันบาน แต่ก็ได้มีการอนุญาตให้เปลี่ยนแปลงเรือประจันบานที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ให้เปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินได้ โดยญี่ปุ่นได้เลือกอามากิและอาคากิที่กำลังสร้างอยู่ให้เปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแทนนะครับ โดยทางกองทัพเรือญี่ปุ่นได้เลือกอามากิและอาคากิในการเปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่เนื่องด้วยอามากิได้รับความเสียหายจากการเกิดแผ่นดินไหวในช่วงนั้นนะครับ จนไม่สามารถสร้างต่อได้ ทางญี่ปุ่นจึงได้นำเรือ Kaga เข้ามาปรับปรุงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแทนคู่กับอาคากินั่นเอง เมื่อสร้างเสร็จเรือบรรทุกเครื่องบิน Kaga มีระวางขับน้ำอยู่ที่ 38,800 ตัน มีความยาวตลอดลำเรืออยู่ที่ 238.5 เมตร ความกว้างของลำเรืออยู่ที่ 32.5 เมตร และตัวเรือกินน้ำลึก 9.48 เมตร Kaga ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบกังหันไอน้ำ 4 ชุด และหม้อน้ำซึ่งใช้น้ำมันและถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ทั้งสิ้น 8 หม้อ กำลังขับประมาณ 127,400 แรงม้า และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 28 นอต Kaga ถูกสร้างออกมาให้มีลักษณะคล้ายกับอาคากิ ตรงที่มีลานบินซ้อนกัน 3 ชั้น โดยมีโรงเก็บเครื่องบินหลักอยู่ที่ 2 ชั้นด้านบน และโรงเก็บเครื่องบินแบบถอดประกอบอยู่ที่ชั้นล่างสุดของตัวเรือ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1931 Kaga ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิ จัดตั้งเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 1 และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1932 Kaga ได้รับภารกิจให้ทำการสนับสนุนทหารที่ยกพลขึ้นบกบุกประเทศจีน กองทัพญี่ปุ่นได้เข้าร่วมโจมตีเมืองเซี่ยงไฮ้ โดยขณะนั้น Kaga รับหน้าที่สนับสนุนทางอากาศให้กับทัพเรือญี่ปุ่นตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนที่จะได้รับคำสั่งให้เดินทางกลับญี่ปุ่นในช่วงเดือน มีนาคมในปีเดียวกัน เรือบรรทุกเครื่องบิน Kaga ได้รับการพิจารณาให้ปรับปรุงสมรรถนะของลานบินเช่นเดียวกับอาคากิ โดย Kaga ถูกปลดไปเป็นเรือสำรองในกองทัพเรือในวันที่ 20 ตุลาคมปีคริสตศักราช 1933 ต่อมาได้มีมติให้ Kaga เดินทางไปปรับปรุงลานบินณอู่ต่อเรือยาโกสุกะในวันที่ 25 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1934 โดย Kaga นั้นได้รับใช้กองทัพเรือญี่ปุ่นตลอดช่วงทำการรบกับประเทศจีน ด้วยเครื่องบินปีก 2 ชั้นที่เป็นรุ่นเก่าเพียงเท่านั้น ต่อมา Kaga ได้รับการปรับปรุงลานบินให้เหลือชั้นเดียวเหมือนกับอาคากิ จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องบินที่จะมาประจำการบนเรือลำนี้ ประกอบด้วยเครื่องบินรบหลักประจำการอยู่ทั้งหมด 72 ลำ และเครื่องบินสำรองอีก 18 ลำ ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่มิตซูบิชิ A6M หรือที่เรารู้จักกันในนามของซีโร่นั่นเองนะครับ แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดไอชิ D3A หรือวอล สุดท้ายเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดนากาจิมะ B5N หรือเคทหลังจากที่กองทัพเรือญี่ปุ่นบุกเข้าโจมตีประเทศจีน ทางสหรัฐอเมริกาก็ได้ยกเลิกการค้าขายแลกเปลี่ยนเหล็กและน้ำมันให้แก่ญี่ปุ่นในทันที ทำให้ญี่ปุ่นคิดที่จะเข้าโจมตีกองทัพเรือสหรัฐ Kaga และกองเรือในอ่าวฮิโตคาปุ เดินทางตามแผนในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1941 เพื่อเปิดฉากโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นเอง ในการโจมตีครั้งนี้โดยนำเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมด 6 ลำเป็นกองเรือคิโนบุไทหรือว่ากองเรือผสมนั่นเอง ได้แก่กองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 1 ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิและ Kaga กองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 2 ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวและโซริว สุดท้ายกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ 5 ประกอบด้วยโชคาคุและซุยคาคุ การโจมตีระลอกแรก Kaga ได้ส่งฝูงบินผสมทั้งหมด 26 ลำเข้าโจมตีภาคพื้นในเขตท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ รวมถึงได้โจมตีเครื่องบินสหรัฐที่จอดอยู่ในสนามบินจนเครื่องบินสหรัฐไม่สามารถขึ้นบินเพื่อโต้ตอบได้ การโจมตีระลอกที่ 2 Kaga ได้ส่งฝูงบินทั้งหมด 26 ลำ เพื่อเข้าโจมตีเรือประจัญบานที่จอดเทียบท่าอยู่ ได้แก่ USS Nevada USS Oklahoma USS Arizona USS California USS West Virginia และ USS Maryland จนเสียหายอย่างหนัก โดยเรือประจัญบานที่เสียหายมากที่สุดเลยก็คือเรือประจัญบานอาริโซนานั่นเอง ได้จมลงในบริเวณท่าเรือน้ำตื้น ขวางทางปากอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ หลังจากการโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ Kaga ได้รับคำสั่งให้เดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นในทันที ในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1942 Kaga ได้เข้าช่วยเหลือเหล่าทหารเข้ายึดเกาะราบาอูลเพื่อใช้เป็นฐานทัพเรือญี่ปุ่นสำหรับต่อต้านการโจมตีจากกองทัพเรือออสเตรเลียทางตอนใต้ของแปซิฟิก Kaga พร้อมด้วยอาคากิและซุยฮาคุได้ทำการออกค้นหากองเรือสหรัฐอเมริกา และได้ทำการส่งฝูงบินเข้าโจมตีที่เกาะมาแชลร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1942 เวลาต่อมา Kaga ได้ส่งฝูงบินทิ้งระเบิดร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นๆ เข้าโจมตีกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรในเมืองแคเวียงประเทศปาปัวนิวกินี จากการลุกรานของญี่ปุ่นในครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นสามารถยึดเกาะลาบาอูลและแคเวียงได้สำเร็จ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1942 Kaga ได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีกองกำลังขนส่งของสหรัฐอเมริกา ในบริเวณน่านน้ำประเทศปาเลา แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการก่อกวนครั้งนี้ Kaga นั้นเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับโขดหินแนวปะการังแถวนั้น เกิดความเสียหายบริเวณใต้ท้องเรือทำให้ความเร็วของ Kaga ลดลงเหลือ 18 น็อต หลังจากนั้นได้มีการจอดซ่อมแซมชั่วคราว Kaga ยังคงสามารถแล่นเรือต่อไปได้ ต่อมาในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ Kaga พร้อมทั้งอาคากิ โซริว และฮิริว ได้เปิดฉากการโจมตีทางอากาศที่เมืองดาวินประเทศออสเตรเลีย Kaga ได้ส่งฝูงบินเข้าจู่โจมกองเรือฝ่ายสัมพันธมิตรร่วมกับเรืออื่นๆในกองเรือ สามารถทำลายเรือรบขนาดเล็กได้ทั้งหมด 8 ลำ และสร้างความเสียหายได้อีก 14 ลำ โดยมีผลงานเด่นในครั้งนี้คือการโจมตีเรือพิฆาต USS เพียรี่จนจมนั่นเอง ต่อมาทางกองทัพเรือญี่ปุ่นมีคำสั่งให้เรือบรรทุกเครื่องบินทำการเข้าโจมตีกองเรืออังกฤษในมหาสมุทรอินเดีย แต่ Kaga ไม่สามารถเข้าร่วมการโจมตีในมหาสมุทรอินเดียได้ เนื่องจากได้รับความเสียหายตอนชนโขดหินปะการังในการรบก่อนหน้านี้ Kaga จึงต้องแล่นกลับไปยังท่าเรือซาเซโบะในวันที่ 15 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1942 และถูกนำเข้าอู่ซ่อมในวันที่ 27 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1942 และซ่อมเสร็จในประมาณอีก 2 เดือนถัดมา ยุทธการหมู่เกาะมิดเวย์ Kaga ได้รับภารกิจร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิ ฮิริว และโซริว Kaga ได้ส่งฝูงบินทิ้งระเบิดกว่า 10 ลำพร้อมทั้งเครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีเกาะมิดเวย์และอย่างที่ทราบกันดีศึกครั้งนี้จากคำสั่งการเปลี่ยนแปลงอาวุธบนดาดฟ้าเรือ หลังจากการค้นพบกองเรือบรรทุกเครื่องบินของฝ่ายสหรัฐอเมริกา กองเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นได้ถูกโจมตีจากฝูงบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาอย่างหนัก โดยที่เครื่องบินขับไล่ของญี่ปุ่นเข้ามาคุ้มกันได้ล่าช้าเนื่องจากส่งออกไปคุ้มกันกองบินทิ้งระเบิดก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากนั้น Kaga ได้ปล่อยเครื่องบินขับไล่ที่เหลือออกไปทั้งหมด และได้ถูกโจมตีอย่างหนักจากฝูงบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกา Kaga โดนทิ้งระเบิดใส่บริเวณหัวเรือ กลางลำเรือและท้ายเรือเป็นจำนวนระเบิดทั้งสิ้นจำนวน 3 ลูก โดย Kaga ถูกโจมตีโดยเครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise และ Hornet ถึงจะเสียหายอย่างหนักแต่ Kaga ก็ยังสามารถหลุดพ้นออกมาจากวงสนามรบได้ เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ได้กลับมาช่วยเหลือได้ทัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเรือบรรทุกบินลำอื่นๆของญี่ปุ่นได้ทยอยถูกโจมตี Kaga ที่หมดสภาพการต่อสู้ ไม่สามารถส่งเครื่องบินขึ้นได้เนื่องจากไฟที่ไหม้อยู่บริเวณลานบิน และเกิดการระเบิดในโรงเก็บเครื่องบิน มีคำสั่งให้อพยพผู้รอดชีวิตบนเรือ Kaga ไปยังเรือพิฆาต ฮากิคาเซและไมคาเซในช่วงค่ำที่ Kaga ลอยลำหมดสภาพอยู่ และได้มีคำสั่งให้ทำการบังคับจม Kaga ด้วยตอร์ปิโด 2 ลูกจากเรือพิฆาตฮากิคาเซ Kaga ค่อยๆจมจากท้ายเรือไปยังหน้าเรือ ขณะเดียวกันนักบินผู้รอดชีวิตต่างก็ร่ำไห้ให้แก่การสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบินที่เขารักจากการรบในครั้งนี้ Kaga เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของญี่ปุ่นที่ถูกโจมตีจนเสียหายหนัก จนไม่สามารถรบต่อได้และสูญเสียลูกเรือและนักบินมากกว่า 811 นาย เป็นการปิดฉากของหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นที่สุดจะภาคภูมิใจลงอย่างสงบ และนั่นก็คือประวัติความเป็นมาทั้งหมดของเรือบรรทุกเครื่องบิน Kaga ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้ามีส่วนไหนผิดไปหรือว่าพูดชื่อผิด ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเสริมข้อมูลก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถในเกมของ Kaga กันบ้างดีกว่าครับ และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Kaga นะครับ ก็เป็น Kaga Aircraft Carrier เนาะ IJN Kaga นะฮะ Equipment นะครับ ช่องแรกแสดงผล 110% Fighter มี 3 ลำ ช่องที่ 2 แสดงผล 110% Dive Bomber มี 2 ลำ แล้วก็ช่องสุดท้าย Torpedo Bomber แสดงผล 150%มีทั้งหมด 3 ลำ Kaga สามารถหาได้จากการ drop เท่านั้นด่าน 3-4 แล้วก็ drop จากบอส node เท่านั้นนะครับ ต้องตีบอสแล้ว drop นะม็อบทั่วไปไม่ drop นะครับ ก็ค่า status นะครับเลือดจะอยู่ที่ 6,771 หน่วย ก็ยังถือว่ากลางๆนะครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน rate super rare นะครับ Firepower ไม่มีเนาะเพราะว่าเป็น CV นะครับ ค่า AA 323 นะครับ ถือว่าสูงไหมก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับสำหรับ Aircraft Carrier ปกติเลยนะครับก็เป็นแบบ medium ค่า AVI 408 นะครับ พอๆกับอาคากิเลย ค่า luk 42 พอๆกับอาคากิเหมือนกันนะครับ ก็จมด้วยกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับผม speed จะช้ากว่าอาคากินิดหน่อยนะครับ เหลือเพียง 28 น็อตเท่านั้นเนาะ ค่า reload พอๆกันเลยครับผม 131 ค่าหลบหลีก 49 แล้วก็ค่าความแม่นยำ 90 ก็อันนี้ถือว่าปกติหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะ reload เร็วด้วยนะครับผม Kaga ใช้น้ำมัน 13 เนาะ ปัจจุบัน Kaga อยู่ tier 2นะครับ คู่กับอาคากิเลยถ้าใช้งานคู่กันนะครับ ก็ Kaga เป็น CV อีกหนึ่งลำนะครับที่สามารถออก Air Strike รอบแรกได้เร็วมากๆ เป็นอันดับต้นๆของเกมเลย และถ้าไปกับอาคากิด้วยเนี่ยจะทำให้ Air Strike ในแต่ละรอบเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดู skill ของ Kaga กันบ้างดีกว่านะครับ skill ของ Kaga นะครับ skill แรกเป็น skill สีแดงเนาะเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับจะลดเวลา reload ของ Air Strike รอบแรกของตนเองลง 50% เหมือนกับอาคากิเลยนะครับคุณสมบัติเด่นๆของ skill นี้เลยก็คือออก Air Strike ได้เร็วทำให้เราเคลียร์ม็อบได้เร็วนั่นเองนะครับก็เหมาะสำหรับการเคลียร์ม็อบก็ได้ตีบอสก็ได้นะครับได้ไปได้หลายงานเลยนะ skill นี้นะครับส่วน skill ที่2นะครับเป็น skill สีเหลืองเนาะเมื่อมี IJN อาคากิหรืออาคากิจังและอาคากิมิวไปด้วยนะครับก็มีทั้งหมด 3 ลำเนาะอาคากิจะมี 3 ร่างนะครับไปด้วยจะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศหรือค่า AVI ของตนเองขึ้นอีก 35% นั่นเอง ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะ แต่ก็ แลกมาด้วย skill นี้เนี่ยจะต้องไปกับอาคากินะครับ skill นี้ถึงจะติดเนาะจึงทำให้เปลืองน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเลยแนะนำว่าถ้าจะใช้เรือ2ลำนี้พร้อมกันนะครับให้นำไปอยู่ทีมตีบอสจะดีที่สุดนะครับแล้วก็เวลาเก็บเลเวลเนี่ยให้เก็บทีละลำก็พอ ทีนี้เรามาดู gear set แนะนำสำหรับ Kaga กันบ้างนะครับก็ผมจะมีให้ทั้งหมดอยู่ 4 เซตเนาะก็ตามนี้เลยครับผม ก็เซตแรกนะครับเป็นเซตผู้เล่นใหม่เนาะเซตที่2นะครับเป็นเซต reload ไวเน้นเคลียร์กระสุนใน map เหมือนอาคากิเลยนะครับส่วนเซตที่3นะครับเป็นเซตกลางๆระหว่าง reload ไวกับได้ damage นิดหน่อยนะครับแล้วก็เซตสุดท้ายเป็นเซต damage หนักหน่วงเอาไว้ไปตบบอสนั่นเองนะครับก็เซตผู้เล่นใหม่นะครับก็จะประกอบไปด้วย Hellcat เนาะก็ยังเป็นเครื่องบินที่แนะนำในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะว่า Hellcat เนี่ยหนึ่งเลยประกอบด้วยปืนที่เยอะนะมีถึง 6 กระบอกด้วยกันนะครับมี 12.7 มิลลิเมตรที่เป็น ฟิตวิคแคลเนาะ.50นะครับ4กระบอกแล้วก็มี 20มิลลิเมตร2กระบอกนั่นเองนะครับซึ่ง 2 ปืนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเบอร์ top สำหรับเกมนี้เลยนะเพราะว่าค่อนข้างจะเคลียร์เครื่องบินด้วยกันเองเนี่ยดีมากนะครับพร้อมด้วย Hellcat เนี่ยมีระเบิด 500 ปอนด์ติดไปด้วย 2 ลูกนั่นเองนะครับซึ่งถ้าจะใช้ fighter ที่มันคุณภาพหน่อยต้องมี bomb อย่างน้อย 500 ปอนด์ติดไป 2 ลูกนะครับก็แนะนำเป็น Hellcat เนาะหรือจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะจะใส่เป็น FOU ก็ได้ FOU อย่างที่เป็นสีม่วงก็ได้นะครับหรือจะติดเป็น Corsair เลยก็ได้นะครับ FOU Corsair อันนี้สีทองนะครับอันนี้หาได้จากเกียร์ คอร์ต้านะครับไม่ใช่เกียร์แลบเนาะ โอเคนะครับส่วนเครื่องต่อไปเป็นเครื่อง dive bomber อันนี้ก็ยังแนะนำเป็น SB2C Helldiver อยู่นะครับเพราะว่าเครื่องบินนี้เนี่ย 1เลยละหาง่ายนะครับ2มีระเบิด
話したいことはたくさんあるけど、お前の顔を見ると、うまく思い出せなくなる。
ที่ค่อนข้างจะรุนแรง นะครับผมมีระเบิด 2,000 ปอนด์แบกไปแล้วก็มี 500 ปอนด์ติดไปอีก 2 ลูกนะครับก็รวมทั้งสิ้นเป็นระเบิด 3 ลูกเนาะมี 2,000 ปอนด์ที่ damage เยอะสุดแล้วนะครับ256 ที่บวก 10 นะฮะแล้วก็เวลา reload เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลย 10.52 วินะครับบน Kaga แล้วก็มีปืนพอที่จะป้องกันตัวได้นะครับมี 12.7 2 กระบอกนั่นเอง นะครับก็เป็นเครื่องบินอีกหนึ่งลำที่เคยติด top นะครับเคยติด top ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้นะแต่มีรุ่นที่ดีกว่าแล้วนะครับใน Gear Lab นั่นเองก็เอาเครื่องนี้ไปอัปเกรดได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เครื่องสุดท้ายอันนี้ไม่ บังคับนะครับว่าอยากจะใส่เป็นอะไรเนาะเพราะว่า Kaga เนี่ย ค่าแสดงผลของเครื่องตอร์ปิโดเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือก เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับพอสมควรเลยให้กับ Kaga เพราะว่า จะได้สอดคล้องกับค่าแสดงผลที่เขาให้มาสูงขนาดนั้นนะครับแต่เครื่องอื่นเนี่ย110 110 หมดเลยนะครับทำให้ Kaga เนี่ยต้องเล่นเครื่องตอร์ปิโด bomber ที่ค่อนข้างจะรุนแรงผมเลยแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ยให้ใส่เป็นเทนซานก็ได้นะครับเพราะว่าเทนซานเนี่ยเป็น เครื่องบินตอร์ปิโด bomber ที่แบกตอร์ปิโดได้ 3 ลูกนะครับบน rate สีม่วงนะ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกเครื่องหนึ่งที่สามารถแบกได้ก็คือบาราคูด้าก็มีเหมือนกันนะครับแต่บาราคูด้าเนี่ยจะ ปล่อยเป็นแบบ common นะครับส่วนเทนซานเนี่ยจะปล่อยเป็นแบบ ซากุระนะครับซึ่ง ปล่อยแบบซากุระเนี่ยจะรวมศูนย์ไปที่เป้าเดียว 3 ลูกนะครับส่วน common เนี่ยจะปล่อยไปตรงๆเลย 3 ลูกเรียงกัน นะครับก็เลือกใช้กันได้นะครับปรับใช้กันได้ตามใจชอบเลยเนาะสำหรับเครื่องบินนะครับส่วน Auxiliary นะครับอันนี้ไม่บังคับนะครับจะใส่เป็น Steam Catapult หรือจะเป็น
話したいことはたくさんあるけど、お前の顔を見ると、
Oil Tank หรือจะเป็น Gasoline
うまく思い出せなくなる。
ก็ได้นะครับแต่ที่แนะนำเลยก็คือมี Homing Beacon ติดไว้สักอันหนึ่งนะครับผู้เล่นใหม่น่าจะมีกันอยู่นะหาแลกได้ที่ร้านค้าคอร์ดาต้านะครับ Homing Beacon เนาะสามารถหาแลกได้นะครับราคา 500 คอร์ดาต้าเนาะ ซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับเกียร์ชิ้นนี้จะบวกค่า AVI 60 แล้วก็ ลดเวลา reload ของ Air Strike แต่ละรอบลง 4%นั่นเองนะครับก็ทำให้ Kaga เนี่ย take off เครื่องบินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายใส่เป็น Steam Catapult นะแล้วก็ไอ้ Homing Beacon นี้นะใส่อันเดียวก็พอนะครับเพราะว่าใส่ 2 อันเนี่ย skill มันไม่ทับกันนะครับแล้วก็เซตที่ 2 ก็ตามนี้เลยครับผมมี ME 155A มีซุยเซนะครับหรือจะเป็นซุยเซอีกแบบหนึ่งที่เป็นรุ่นอัปเกรดก็ได้แล้วก็บาราคูด้านะครับเซตนี้เป็นเซต reload เร็วเน้นเคลียร์กระสุนเนาะ ก็จะสังเกตได้ว่าจะออกเร็วอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยจะมีเครื่องที่มี damage เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะ fighter เนี่ยมีแค่ ME 15A ที่ไม่ได้มีระเบิดไปครับส่วนเซตที่ 2 เป็นเซตสายกลางๆนะครับระหว่าง reload กับ damage เนาะก็ผมจะแนะนำเป็น F4U เนาะ Sky Pirate อันนี้อยู่ใน Core Data นะครับแล้วก็ X 3B2C นะครับหรือ Experimental ที่เป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้า Helldiver เครื่องนี้นะครับผมก็แนะนำให้มาอยู่ในเซตกลางนี้เนาะเพราะว่ามันจะแบกระเบิดเท่ากันแต่ไอ้ Experimental เครื่องนี้เนี่ยมีปืน 20 มม ทั้งหมด 4 กระบอกนะครับซึ่งเยอะกว่า Helldiver นะครับหรือจะใส่เป็น Helldiver ก็ได้นะตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องสุดท้ายนะครับก็แนะนำเป็น Ryusei นะครับถ้าจะเอาไปตีบอสหรือว่าเอาไปตีม็อบที่มันยืนนิ่งๆเนาะก็แนะนำเป็น Ryusei มากกว่า แต่ถ้าบอสมันเคลื่อนไหวเยอะหรือม็อบมันเคลื่อนไหวเยอะก็แนะนำเป็นบาราคูด้าหรือว่า เครื่อง torpedo bomber ที่ปล่อยตอเป็นแบบ common นะครับอย่าง Sky Pirate ก็ได้หรือ Wyvern ก็ได้นะครับแล้วก็ Auxiliary จะใส่เป็น Homing Beacon แล้วก็ Steam Catapult สีทองเนาะ ก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เซตสุดท้ายนะครับเป็นเซต damage เนาะก็จะแนะนำเหมือนอาคากิเลยก็คือมี F7F Tiger Cat นะครับที่แบก 1,000 ปอนด์2ลูกเนาะ reload มันจะช้ากว่า F4U เล็กน้อยนะครับแต่ก็แลกมาด้วยระเบิดที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็รุนแรงกว่านั่นเองนะครับแล้วก็เครื่องกลางนะครับจะ Dive Bomber จะเป็น Experimental ที่ผมบอกไปเนาะหรือจะใส่เป็น Helldiver ก็ได้นะครับส่วนเครื่อง Torpedo Bomber เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็น Wyvern หรือว่าSky Pirate ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าจะเป็น Ryusei ก็ได้ หรือจะเป็นไอจู 87D ก็ได้นะครับที่เป็นของ เยอรมันที่อยู่ใน Gear Lab นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยเนาะโดยเฉพาะเครื่องต่อนะครับแล้วแต่งานที่จะเอา Kaga ไปใช้เลยนะครับแล้วก็ Auxiliary นะครับเราจะเปลี่ยนจาก Homing Beacon เราจะไม่เอาค่า Reload แล้วก็มันจะบวกค่า AVI ไม่สุดเนาะก็จะใส่เป็น Steam Catapult แทนเนาะมันจะบวก100นะครับส่วน Homing Beacon เนี่ยจะบวกแค่ 70 ใช่ไหมโอเคครับผมก็ตามนี้เลยนะฮะสำหรับ gear set แนะนำของ Kaga นะฮะ และสำหรับแนวทางการปั้นของ Kaga นะครับผมก็จะมีให้ 2 แนวทางเลยก็คือนะครับถ้าจะเอา Kaga ไปเก็บเลเวลผมแนะนำให้ใช้เดี่ยวจะดีกว่า เพราะว่า จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปยืนเป็นเรือธงเนี่ยจะบวก EXP ให้อีก 50% ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็2นะครับ ถ้าเอา Kaga ไปตบบอสหรืองานที่ต้องใช้ damage แรงๆนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้คู่กับอาคากิกับนางาโตะนะครับ เพราะว่าจะบวกค่า AVI เนาะจาก skill ของนางนั่นเองนะครับ และนางาโตะเนี่ยจะ buff ให้ Air Strike ของ Kaga แรงขึ้นจาก skill ของนางาโตะเองด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งการยืนนะครับ ตำแหน่งการยืนของ Kaga นะครับ ก็ถ้าจะเก็บเลเวลนะ ผมแนะนำให้ยืนตรงกลางไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมหา เรือมายืนแป๊บหนึ่งอ่ะนะครับ ก็แนะนำว่าเอา Kaga ถ้าจะเก็บเลเวลนะ เอายืนตรงกลางไปเลย อย่างที่บอกไปนะครับ เรือธงของกองหลังจะได้ EXP เพิ่มขึ้น 50% แล้วก็เรืออีกลำหนึ่งข้างหลังอาจจะใส่เป็นเรือที่มันบวก EXP ให้กับ CV อย่างเช่น คุณแม่โฮโชก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแลงรี่ก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยเนาะ ส่วนถ้าจะเอา Kaga ไปตบบอสนะครับ ถ้าจะเอา Kaga ไปตบบอสผมก็แนะนำให้เอาอาคากิไปด้วยเนาะ แล้วก็ตำแหน่งการยืนเนี่ยจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ จากการยืนตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นยืนข้างๆแทน แล้วก็เอานากาโตะยืนตรงกลางเนาะ อย่างที่เราใช้กันอยู่นะตอนนี้เนาะ หลายๆคนคงใช้ครอมนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมหานากาโตะแป๊บนึงหานากาโตะไม่เจอ อ๋ออยู่นี่นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ตำแหน่งการยืนก็จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้เนาะ จะใช้คู่กับอาคากินะครับผม ถ้าจะเอา damage นะ กองหน้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่กองหลังเนี่ยขอให้มี2ลำนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าจะเอา damage เนาะ อาคากิกับ Kaga นะครับ ใครที่ไม่มีนากาโตะก็เอามิกาสะมาใส่แทนก็ได้นะครับ buff ได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับตำแหน่งการยืนก็ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว IJN Kaga นะฮะก็เป็นเรืออีกหนึ่งลำนะครับที่ผมอยากจะทำรีวิวมานานแล้วล่ะนะครับ ก็ได้โอกาสพอดีเนาะพร้อมกับอาคากิเลยนะครับสองลำนี้มันต้องทำคู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะถ้ามีข้อมูลเสริมตรงไหนนะครับ หรือว่ามันผิดตรงไหนเนี่ย
だが敵は強い。
ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
だからこそ、
แล้วก็อยากดูลำไหนหรือลำอื่นอีกนะครับ
ことごとく撃滅する価値はある。
ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเช่นกันนะครับ ส่วนรีวิวอีก ลำต่อไป เอ้ย อีก2ลำต่อไปนะครับ จะเป็นลำไหนนะฮะ แหมเผลอ spoil ซะละนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ อย่างนี้จากช่องของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสนุกกับเกม Azur Lane ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าครับผม
お前宛てのメールだ。次は忘れるな。